สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษค่ะ พระอาทิตย์ย้าย ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ที่ราศีมิถุน จะส่งผลอย่างไรนะคะ กับชาวธนูบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมว่าส้มนะคะ ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนาย มีการเปิดไพ่ยิปซีเพื่อที่จะเป็นการตอกย้ำความแม่นยำและมีในเรื่องของแหล่งพลังงานโชคลาภให้ด้วยนะคะสำหรับการทำนายครั้งนี้ให้ผลนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนาถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ก็หนึ่งเดือนกว่าๆด้วยกันที่อาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่พลังงานดีๆ อะไรที่ไพ่บอกดวงบอกนะคะ ให้ ป้องกันระวังปัญหาเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ใช้ความสำคัญมากๆในเรื่องงานเงินธุรกิจต่างๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ อย่านำคำทำนายคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจค่ะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนี้ กดติดตามช่องนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธนูนะคะ ชาวธนูเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะว่าพระอาทิตย์ได้ย้ายนะคะ มาที่ราศีมิถุนและเป็นราชาโชค อยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนปัตตนิของชาวธนูนะคะ เรือนปัตตนิเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรือนปัตตนิเกี่ยวกับคู่ครองค่ะนะคะ คนรักหุ้นส่วนนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นจะส่งผลอะไรบ้างนะคะ ส่งผลโดดเด่นมากๆค่ะ ในเรื่องของการที่ในการทำงานจะมีคนช่วยเหลือนะคะ ในการทำงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าพื้นดวงของคุณดีด้วยนะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล หรือบางทีก็มีหุ้นส่วนการได้เปิดธุรกิจใหม่นะคะ ได้ทำงานใหม่อะไรต่างๆ มีคนมาชักชวน มีหุ้นส่วนนะคะ หรือได้กำไรต่างๆนะคะ กำไรกำไรต่างๆจากธุรกิจหรืองานที่คือที่มีคนช่วยหรือว่าเป็นธุรกิจที่ได้หุ้นส่วนกันมานานแล้วก็ได้ แล้วก็จะได้ลาภผลในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ ในการเจอเนื้อคู่คู่ครองนะคะ แล้วก็การแต่งงานมั่นหมายได้เลยนะคะ ถือว่าเป็น สิ่งดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องเงินเรื่องงานก็ประมาณนี้เลยค่ะ จะมีคนช่วยเหลือหรือเจอคู่หูในการทำงานในบางคนเนี่ยนะคะ คือมีแฟนนะคะ อ่ะ มีแฟนบางคนที่มีแฟนเนี่ย ก็อาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนก็ได้นะคะ เป็นทั้งคู่รักแล้วก็คู่ธุรกิจด้วยกันด้วยอย่างเงี้ย ก็จะส่งเสริมกันได้ดีมากๆเลย มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่บอกว่า นะคะ มีในเรื่องของ Judgment เข้ามาด้วยใดๆก็แล้วแต่นะคะ หลายๆอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำในช่วงก่อนหน้านี้ที่แล้วมา หลายๆคนอย่างที่บอกไปอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนก็ได้ นะคะ อาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนได้ลาภผลจากสิ่งที่มีการ ทำในเรื่องของธุรกิจ มีการร่วมหุ้นร่วมทุนกันมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือในบางคนอาจจะเกิดขึ้นเลยนะคะ มีการร่วมหุ้นร่วมทุนเลยนะคะ สิ่งที่ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดพื้นดวงนะคะ อาจจะมีดาวที่ ส่งผลทำให้ไม่ค่อยโอเคเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องความรักนะ นะคะ ขึ้นไพ่ The World หัวกลับ นะคะ อันนี้ นะคะ ไพ่ The World หัวกลับแล้วมีในเรื่องของ Knight of Swords เข้ามาด้วย นะคะ เป็นในเรื่องของอาการรักเขาข้างเดียว หรือเป็นอาการความรักที่มันมีการแย่งชิง หรือนำบุคคลที่สามเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในบางคนต้องระมัดระวังเรื่องความรัก เรื่องในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบท้อใจ อ่า มีนะคะ เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกท้อใจ อาจจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนที่ไม่ทำต่อ ต้องระวังการโดนหลอกโดนโกงนะคะ ไพ่ใบนี้เลย ไพ่ดาบ การโดนหลอกโดนโกง การที่เรารู้สึก ไม่ได้รู้สึกหรอก การที่มีคนน่ะนะคะ ไม่ชอบเราหรือเป็นศัตรูกับเรา พูดถึงเราในทางที่ไม่ดีนะคะ จนทำให้เรารู้สึกว่า มัน มันพลังงาน energy ในการทำงานมันอาจจะลดนะคะ หรือ หรือลืมให้กำลังใจตัวเองไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือความดื้อนะคะ ของตัวเราเองด้วย ถ้าเกิดใครแนะนำหรือให้คำปรึกษานะคะ ในทางที่ดีอยากจะให้ชาวธนูรับฟังนะ นะคะ แล้วหลายๆอย่างจะดีขึ้น จะมีคนมาบอกความจริงกับคุณ ในหลายๆเรื่องที่เป็นตัวคุณและสิ่งที่มันเป็นไป ว่าคุณควรทำแบบนี้นะ ควรปรับเนื้อปรับตัวแบบนี้นะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าคุณรับฟังดีแน่เอาจริงๆ เพราะว่าไพ่ที่ตามมาเนี่ยเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะ Ace of Wands เห็นไหมคะ มีการเริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่ นะคะ แล้วก็อาจจะมีหุ้นส่วนใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วถ้าตัวคุณใช้คำพูดใช้การเจรจาในทิศทางที่ดีต้องบอกเลยว่าในการเดินทางในการประสานงานคล่องตัวมากๆ และมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองบอกเลยนะคะ อันนี้คือไพ่ราชาเหรียญซึ่งเป็นไพ่รวยบอกเลย ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่แบบมีที่ดิน มีเงินซื้อที่ดิน อ่า นะคะ มีบ้าน มีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ มีมรดก มีลาภผลอันเกิดมาจากมรดกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งดีมากๆ พูดเลยว่าถ้าคุณใช้การเจรจาที่ดี รับฟังคนที่เขา หวังดีกับคุณนะคะ หลายๆอย่างค่ะ ในเรื่องของการทำงานก็จะดี ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะดี และมีความร่ำรวยด้วยค่ะนะคะ โอเค มาดูกันที่พลังงานโชคลาภนะคะ ที่ พระอาทิตย์ส่งผลกับชาวธนูนะคะ Two of Pentacles ทะเบียนรถนะ ทะเบียนรถเลย และชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ จะเป็นคนที่ขี้น้อยใจหน่อยนะ เป็นคนที่ขี้น้อยใจที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ชาวธนู ก็ขอให้ชาวธนูทุกท่านนะคะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน แล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ